สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ tangmo อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เซลล์ tangmo พามาดูหน้างานนะคะ การปรับระดับพื้นสระว่ายน้ำด้วย EPS foam นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้างานสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำตัวนี้นะคะ เป็นสระว่ายน้ำเดิมนะคะ แล้วทางผู้รับเหมานะคะ จะ renovate สระว่ายน้ำก็คือจะปรับนะคะ จากสระว่ายน้ำที่ลึกๆ ให้สามารถตื้นขึ้นตื้นขึ้นนะคะ ด้วยการใช้งานตัว EPS foam ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะผู้รับเหมาเลือกใช้นะคะ จะเป็นตัวหน้ากว้างเมตรยี่สิบยาว สาม เมตร หนา หกสิบ เซนกับ ยี่สิบ เซนนะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้ density อยู่ที่ หนึ่ง ปอนด์นะคะ เป็นโฟมไม่ลามไฟนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ tangmo พามาเยี่ยมชมหน้างานนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะทางผู้รับเหมานะคะ ได้ทำการตกแต่งโฟมสับโฟมเพื่อให้เข้าตามขอบสระต่างๆนะคะ เห็นไหมคะว่า EPS foam ของเรานะคะ ขนย้ายง่าย เคลื่อนย้ายง่าย แล้วยังตกแต่งเข้าหน้างานได้ง่าย ๆ ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ทางผู้รับเหมากำลังใช้เลื่อยค่ะ เลื่อยมือนะคะในการเลื่อยโฟมเพื่อจะใช้โฟมนะคะตัดแต่งเข้าขอบสระต่างๆ เนี่ยค่ะ ซึ่งการวางระบบสระนะคะ ก็จะวางตามระบบสระว่ายน้ำที่ทางผู้รับเหมาเขาวางไว้เลยค่ะ แล้วจะนำ EPS foam ของเรานะคะ มาปรับความลึกให้มันตื้นขึ้นนะคะนี่ค่ะ ตามก้อนโฟมเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วโมจะบอกให้ว่านี่เขาเพิ่งเริ่มทำงานวันนี้วันแรกเองนะคะนี่ค่ะ วางใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็อย่างที่โมแจ้งนะคะว่า EPS foam ของเรานะคะ คุณสมบัติของเรานะคะ อย่างที่ได้แจ้งเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็น EPS foam density หนึ่งปอนด์โฟมไม่ลามไฟนะคะขนย้ายง่ายติดตั้งสะดวกนะคะ ท่านไหนสนใจ EPS foam ในการปรับระดับพื้นทำผนังหรืองานก่อสร้างต่างๆนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ได้เลยนะคะ บริษัทไทยอินเตอร์โฟมพร้อมยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ